สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับเรื่องสมุนไพรครับ สมุนไพรบำบัดโรค บำรุงร่างกาย กำจัดภัยร้ายที่แฝงอยู่ในร่างกาย ที่ชื่อว่าโรคภัยไข้เจ็บนะครับ จะกำจัดด้วยสมุนไพรพื้นบ้าน ที่มีมาแต่โบร่ำโบราณนะครับ เรียกว่าสมุนไพรพื้นบ้านครับ ครับ ตามไปดูนะครับว่าจะเป็นสมุนไพรอะไรนะครับ ครับ นี่คือสมุนไพรที่ชื่อว่าต้นดอกขาวนะครับ ครับ นะครับ ต้นดอกขาวคือตอนนี้เอามาเก็บมานะครับ เก็บมาแล้วก็จะเอามาทำให้ดูนะครับ นี่คือต้นดอกขาวนะครับ สมุนไพรชนิดนี้เรียกได้หลายชื่อนะครับ แต่จะเอามาแค่สักสามชื่อก่อนนะครับ ชื่อแรกก็คือนะครับ ต้นดอกขาวนะครับ ต้นดอกขาว สอง ชื่อว่าม่านพระอินทร์นะครับ ม่านพระอินทร์ สาม ต้นหมอน้อยนะครับ ต้นหมอน้อยครับ คลิปนี้เอาแค่สามชื่อก่อนนะครับ คลิปนี้เอาแค่สามชื่อก่อนนะครับ อันเนี้ยต้นหมอน้อยนะครับ ม่านพระอินทร์นะครับ ต้นดอกขาวนะครับ มีสรรพคุณทางด้านยามากมายนะครับ สำหรับต้นสมุนไพรชนิดนี้นะครับ จะมีขึ้นอยู่ทั่วไปนะครับ จะมีขึ้นอยู่ทั่วไป ตอนนี้ดอกมันยังไม่บานนะครับ ดอกกำลังตูมๆ นะครับ ดอกยังไม่บาน ถ้าดอกบานๆ แล้วจะเป็นดอกสีขาวสวยนะครับ <coughs> สรรพคุณของต้นดอกขาวหรือม่านพระอินทร์หรือต้นหมอน้อยนี้นะครับ สรรพคุณในเบื้องต้นก็แก้หอบหืดนะครับ แก้หอบหืด แก้หอบหืดนะครับ ขับปัสสาวะนะครับ บำรุงไตนะครับ ขับปัสสาวะบำรุงไตนะครับ แก้อาการปวดกล้ามเนื้อนะครับ ปวดกล้ามเนื้อ แก้อาการปวดกล้ามเนื้อปวดกระดูกนะครับ รักษาไซนัสนะครับไซนัส รักษาไซนัส ลดความดันสูงนะครับ มีสรรพคุณทางด้านการลดความดันสูงนะครับลดความดันสูง ลดอาการของผู้เป็นเบาหวานนะครับลดอาการของผู้เป็นเบาหวาน สรรพคุณ สำหรับ ต้นหมอน้อยหรือม่านพระอินทร์ หรือดอก หญ้าขาวนะครับต้นดอกขาวนะครับ <coughs> สรรพคุณ ต้นก็ แก้หอบหืดนะครับแก้หอบหืด นะครับนี่ครับ มีดอก ยังไม่บานนะครับ ยังเป็นดอกตุ่มๆอยู่นะครับยังเป็นดอกตุ่มๆอยู่นะครับ นี่ครับต้นลักษณะแบบนี้นะครับ <coughs> ใบไม่ค่อยใหญ่ใบไม่ค่อยใหญ่นะครับ <coughs> แก้ไอนะครับเนี่ยแก้ไอด้วยแก้เจ็บคอด้วยนะครับ แก้ไอแก้เจ็บคอ ระบบทางเดินหายใจระบบทางเดินอาหารนะครับ สรรพคุณของหญ้าดอกขาวนะครับ ม่านพระอินทร์นะครับหมอน้อยนะครับชื่อของเขานะครับชื่อของเขา สรรพคุณมากมายนะครับเป็นวัชพืชที่เป็นสมุนไพรนะครับ เกิดขึ้นทั่วไปนะครับเกิดขึ้นทั่วไป หาได้ง่ายนะครับหาได้ง่ายนะครับตาม ป่า ตาม สวนทั่วไปนะครับ เป็นวัชพืชที่เป็นสมุนไพร สามารถ นำมา บำบัดโรคภัยไข้เจ็บ ตาม สรรพคุณ นะครับมีการ วิจัยทางด้านการแพทย์ด้วยนะครับ หญ้าดอกขาวนะครับ ก็ลองไปศึกษาดูนะครับว่า บำบัดโรคอะไรได้บ้างแก้โรคอะไรได้บ้างนะครับ <coughs> สำหรับ สรรพคุณของหญ้าดอกขาวนี้ ในเบื้องต้น ก็แก้หอบหืดนะครับแก้หอบหืด ขับปัสสาวะนะครับขับปัสสาวะขับนิ่วนะครับ ขับปัสสาวะขับนิ่วแก้ไอแก้เจ็บคอนะครับ แก้ไอแก้เจ็บคอดอกมีลักษณะแบบนี้นะครับ ดอกก็มีลักษณะอย่างนี้นะครับ ครับ ต้นใบครับใบไม่ค่อยใหญ่นะครับใบไม่ใหญ่นะครับใบไม่ค่อยใหญ่นะครับใบไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ อันนี้เอามา ถอนมาแล้วก็จะนำ เดี๋ยวก็จะนำไปต้มนะครับ เดี๋ยวก็จะนำไปต้ม เพื่อรับประทานนะครับ เป็นสมุนไพร รักษาโรคนะครับ ขับปัสสาวะนะครับ แก้ไอแก้เจ็บคอนะครับ ช่วย ทางระบบ เดินอาหารทางระบบหายใจนะครับ แก้หอบหืด นะครับ ขับนิ่วปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะครับ ปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อ นะครับ รักษาโรคภายในนะครับ รักษาโรคภายใน มีสรรพคุณทางด้านยา แก้โรคไตเสื่อมนะครับบำรุงไตนะครับ บำรุงไต รักษาโรคปอดนะครับ รักษาโรคปอด รักษาโรคปอด ครับเดี๋ยวก็จะนำไปดู <coughs> เดี๋ยวก็จะนำไปต้มนะครับไปต้ม เดี๋ยวก็จะเอาไปต้มนะครับเอาไปต้มเพื่อจะ นำมาเป็น นำมารับประทานนะครับ ดูซิว่าจะเป็นน้ำ สีอะไรนะครับ ครับ ตามไปดูนะครับ ครับตอนนี้ก็ ต้มเสร็จแล้วนะครับ พร้อมที่จะรับประทานนะครับ สีก็ ออกเป็นสีแบบนี้นะครับ เป็นสีเหลืองนะครับ น่ารับประทานนะครับสำหรับ น้ำสมุนไพร หญ้าดอกขาวหรือม่านพระอินทร์ หรือ ต้นหมอน้อยนะครับที่เรียกกันนะครับ ต้มก็ต้มไม่ยากนะครับ ต้มใส่กระติกนี่ครับ นำมาแล้วก็มาต้มใส่กระติกตรงนี้นะครับ นี่นะครับเราเปิดดูนะครับ ต้มแบบนี้เลยนะ ต้มอย่างนี้นะครับ ไม่ต้อง เอาความสะดวกนะครับเอาความสะดวก ต้มแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็นำออกมาก็มีน้ำเป็นสีแบบนี้นะครับ น้ำเป็นสีแบบนี้พร้อมที่จะรับประทานนะครับ สำหรับน้ำสมุนไพร หญ้าพันธุ์หญ้าดอกขาวนะครับหรือ ต้นม่านพระอินทร์หรือ ต้นหมอน้อยนะครับ พร้อมที่จะรับประทานนะครับ สำหรับน้ำสมุนไพรนะครับ สำหรับน้ำสมุนไพร พร้อมที่จะรับประทานนะครับ หากผู้ใดสนใจก็ ไปหามาต้มนะครับ รับประทานนะครับ เป็นสมุนไพร บำบัด โรคภัยไข้เจ็บ แก้โรคหอบหืดนะครับ ช่วยทางเดินหายใจ ช่วย ทางเดินอาหารนะครับแก้เจ็บคอ แก้คออักเสบนะครับ แก้ไอครับ ขับปัสสาวะขับนิ่วนะครับ ปวดกล้ามเนื้อ ปวดกระดูกนะครับ ไปหามาต้มรับประทานนะครับ สำหรับสมุนไพร ต้นดอกขาว หรือว่านพระอินทร์หรือม่านพระอินทร์ครับ หรือต้นหมอน้อยนะครับสำหรับ สมุนไพรชนิดนี้ที่เรียกกันนะครับ ครับ ไปหามาต้มรับประทานดูนะครับ ถ้า ทำแล้วก็บอกต่อๆกันไปนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทาน สำหรับสมุนไพรนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ